ฮัลโหลสวัสดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khouanxai Channel มื้อนี้เฮาบ่ได้มาผู้เดียวเด้อมาสองจ้า นี่เลย
สบายดีจ้ะทุกคน
มาพร้อมน้องนางพอดีว่าเพิ่นมายามนั่นเองเนาะแต่ว่าเพิ่นก็สิกลับไปในมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะจ้า เป็นจั่งใดไปอยู่กรุงเทพ
ไปอยู่กรุงเทพตั้งโดนไม่ได้ของเก่า
เออนั่นแหละไปอยู่กรุงเทพตั้งโลนขี้ร้ายกะดอกมื้อนี้ก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวสิพาเพิ่นไปหาเลาะซื้อปลาตัวใหญ่ๆมาเฮ็ดแนวกินนั่นเองเนาะเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นก็สิได้เดินทาง กลับไปสู่ไทยแลนด์แต่ว่าบ่ได้ไปกรุงเทพเด้อไปอยู่หนองบัวลำภูเพิ่นว่าอ้าสงสัยสิได้ผัวอยู่หนองบัวลำภูนั่นล่ะจ้า <laughs> เอาโอเคเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปเลาะหาปลาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิไปเลาะหาปลาเดี๋ยวถามเพิ่นก่อนเป็นจั่งใดชีวิต
ชีวิตตอนนี้บ่
อืม
เบิ่งหน้าก็รู้แล้ว <laughs>
<laughs> ลุ่มๆดอนๆเพิ่นว่าเออเบิ่งหน้าก็บ่เป็นตารอดเด้อ <laughs> ก่อนสิไปหาปลาเดี๋ยวเราสิมาสัมภาษณ์น้องนางก่อนมาอัปเดตชีวิตก่อนว่าเป็นอีหยังจั่งใดได้ข่าวว่าออกจากกรุงเทพแล้ว
เออ อืม
มาอยู่หนองบัวลำภู
แม่น
สงสัยว่าติดผู้บ่าวหนองบัวลำภูคักๆนี่
ผู้บ่าวเฒ่า
<laughs> ผู้บ่าวเฒ่ากับสาววัยทีน
เออ
วางแผนไว้ว่าสิมาเฮ็ดหยังอยู่หนองบัวลำภูนี่
สิมาอ่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่คือเก่า
<laughs> อาชีพเก่าเพิ่นว่าเออมาอีกแล้วอาชีพเก่า
เอออาชีพเก่า
ไปเฮาเดี๋ยวไปหาเลาะซื้อปลาตัวใหญ่ๆมาเฮ็ดกิน
อยู่พู้นบ่มีเด้ปลาน้ำโขง
อ้าวอยู่หนองบัวลำภูบ่มีน้ำของบ่
บ่แหล้วน้ำโขงก็พี้อ่าอิหยังน้อ
แถวหนองคายอุดรบ่
อ่าแม่นแถวหนองคายอุดร
อ๋อ
แถวนั้นบ่มีน้ำโขงเด้อมีแต่ป่าอ้อย
<laughs>
คันกินหนูกินหยังหั้นหลายอยู่
เนาะน้ำปลาอ้อยอะเนาะ
หนูแหน่แม่นหนูแหน่งูเห่าแหน่ <laughs> หลายอยู่คันแนวนั้นคันป่านี่บ่มี
เออแม่น เพิ่นมายามเราก็มื้อสองมื้อแต่ว่าเราสิไปยามเพิ่นดอกไปจักอาทิตย์หนึ่งนี่แหละเออ ไปเบิ่งอันฟาร์มสเตย์เพิ่น <laughs>
ไปย้ายฟาร์มสเตย์
แต่ก่อนอันเฮ็ดฟาร์มอยู่แถวบ้านเดี๋ยวนี้ย้ายไปเฮ็ดอยู่หนองบัวลำภูเพิ่นว่าเออ <laughs> นี่ก็สิมาตลาดแคมทางอยู่ทางเมืองจำปาสักบ่รู้ว่าเขาเจ้าปิดแล้วหรือบ่นะคะเนื่องจากว่าใกล้สิมืดแล้วเราออกมาก็ประมาณสามโมงแล้วล่ะเนาะ
แม่น
คราวเดียวหนึ่งพระอาทิตย์ก็แบบว่าเบิดไปแล้วเนื่องจากว่าภูมันสูงนั่นเอง
อืม
ก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวมาแวะเปิดคลิปจักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวสิมีคนคิดฮอดน้องนางเนาะหลายคนก็ถามหาว่าน้องสาวจะไปไสเพิ่นว่าเออนี่แหละเพิ่นมาหาแล้ว <laughs>
มาเร็วมาเร็ว
มาแล้วก็สิเมือแล้วว้าวบรรยากาศงามแท้
เขาเกี่ยวข้าวกำลังเนาะกำลังเกี่ยวข้าวแล้ว
เขาเกี่ยวแล้วเบิดแล้ว อยู่บ้านก็บ่ค่อยหนาวปานใดหรอกหนาวมื้อหนึ่งสองมื้อแล้วก็ร้อนคือเก่าใส่เสื้อกันหนาวเกือบบ่ทันว่าซั่น ซุบใส่แขนหนึ่งอ้าวร้อนแล้วทางนี้ว่าซั่น
ได้ค่ะ ไปกันได้ค่ะ
อยู่หนองบัวลำภูกินแต่หนูเพิ่นว่า ก็เลยว่าอ้าเดี๋ยวไปหาปลามาสู่เพิ่นกิน <laughs> ไปอ้าว อันรถจักรนี่ก็คันซ่อมใจเด้รถจักรนี่ บ่เอาใจเพิ่นก็บ่ได้เด้ เพิ่นสิหลับอยู่กลางทาง ฮอดตลาดแล้วเด้อเดี๋ยวสิไปรอหาซื้อปลาตัวใหญ่ๆ พุลาเบื้องนั้นเขาเจ้าขายปลา
มันบอก
เออเบื้องนั้น เดี๋ยวสิซื้อกระปูหินเมื่อนำ เห็นเขาเจ้าห้อยขายอยู่
ตลาดเงียบเนาะ
แม่นแต่ว่า <laughs> คนมันบ่หลาย ตลาดก็เงียบเหงา มีปลาเคิ่งอยู่บ่เด้ โลเท่าไหร่ปลาเคิ่งอะ โลหนึ่งเจ็ดสิบ
โลหนึ่ง
เท่าไหร่ก็
แสนสี่
โอ้โลหนึ่งแสนสี่นึกว่าเจ็ดสิบ <laughs>
แสนสี่
โอ้ยมันคือแพงแท้เนาะ
แสนห้า
โลหนึ่งวะนี่
แม่น
แสนหนึ่งก็บ่ได้บ่เหรอ
บ่ไหลนะ
โลหนึ่งแสนสี่ไปย่างเลาะไปเบิ่งเบื้องนั้นก่อน ซื้อผักหอมเลยล่ะ มัดเท่าไรได้ผักหอม ห้าพันเอามัดหนึ่ง ข้าวเมาโลเท่าไรข้าวเมา
โลหกสิบดาซีเบิ่งงามงาม โลหกสิบลูกงามงาม
อ่อนขนาดเนาะ กินบ่ข้าวเมา
โลเท่าไหร่
โลหนึ่งหกสิบเขาก็บ่เอาฮอดหัน เอาซ้ำเศร้าพันเนาะ เอาเศร้าพันดีไหม
เก้า
เท่าไรได้เขียดหน่อย
เศร้าพันน่ะ สามอันหันหาสิบ
เขียดไส้หรือเขียดจีน่า
เกียดซ่าให้เฮาไปกวาดเด้ลูกมันเข้าปาก
อ๋อ เดี๋ยวสิพาเมื่อขวดอยู่บ้านเด้อ <laughs> ยามนี้ได้เขียดไส้มันลงแล้วล่ะเนาะ บ่มีหยังอยู่ในตลาดก็ได้อุ้ยเอาบ่ผักบงไง
กินกับอันเดอร์
ตำข้าวปุ้น อุ้ยเอาก่อน ขายมาเท่าไรได้ผักบงไง
สี่มัดหา
สี่มัดห้า
งามเนาะ
แม่นแต่ว่างามอีหลี
เอาบ่
เอาแล้วเนาะ
สี่มัด
มาเท่าไรสันผักบัว
มาหา โลเท่าไหร่ เอาเอาเอาทำหาพัน
คนบ่หลายปานใดเนาะอยู่ตลาดกะ บรรยากาศเงียบเหงาขนาด <laughs> อ๋อเออเออเออ แสนหนึ่งก็บ่ได้บ่เนาะ ไปแสนเศร้าไปจะเอา ไปให้ซะตัวเดียวหนึ่ง
ตลาดหา
<laughs> แสนเศร้าหาขาโตมันวะ
ก็ในค่าตลาดเพื่อนนั่นเอง
เดี๋ยวเสียเมื่อเฮ็ดซอยจูกิน <laughs>
ใหญ่ขายไปได้ตัวเป็นโลแสนห้า
แม่นบ่โอ้ยมาบ่ทัน <laughs> ใส่หม้องเอาบ่
มันถือเบสค่ะดิ
โอ้ปลาเบ็ด
นี่ในพี่
ซ้ำหนึ่งเท่าไหร่ซะนี่
ตัวนั้นสักหาพัน
เศร้าห้า
ได้ ไปเก้า อ่ะกัน เก้า สามสิบห้า
ใส่ขี้ให้เรียบร้อย กันให้พร้อม ไปแล้ว
ได้แล้วซอยจุปลา
<laughs> ไปเมื่อ
ปลาเครื่องใหญ่
เท่าไรเท่า
สามสิบห้า
สามสิบห้าเลือกเอาล่ะตองหนึ่ง
นี่นะตรงนี้ตรงตรงไง
เอาตัวใหญ่ๆ
ตรงใหญ่บ่น่ะ
อืม อืม
ตัวนี้สิได้บ่
นี่ตรงไง อ่ะ
นี่ไงตรงใหญ่
ตาสะออนเนาะ
นี่ก็ไงคือกัน
กระปูหินเขาไปหาทั้งคู่มันบ่น่ะ
เออไปไตขึ้นหนึ่งท้องคืนจังไดมา
โอ้ โอ้ไปตายอยู่พุ่นนอนพุ่นด้วย
เออ
ไม่เอาไว้ใส่
บ่ลูกไปได้เขาก็ขายให้สิเห็นหุงบ่
ทางเดินหนีบเนาะโอ้มีแนวหนีบเนาะ
ทีนี้กินไป
เอา
คิดว่าจะคุณยายไปไต่เองบ่แม่นเนาะ <laughs> ยายว่ายายบ่ได้ไปไต่
อันนี้เอาว่า
เดียว ลองหนึ่งสามสิบห้า สามสิบบ่ได้บ่
บ่ได้แล้วลูกสิ
<laughs>
เอาสองตองที่หกสิบห้า น้ำ
สะออนเนาะ
น้ำ
จะเบิ่ง
ยันไม่แสน
พูดนี่จะปอกเครื่อง
ไปย่างไปเบิ่งไป เฮาก็ลืมแวหม้องนี้ก่อนเนาะ
เป็นปลาคอ ปลาอันนั้นนะปลาคออันนั้น เออ
เลื่อนบ่สองแสนเก้า
แม่ ปลาครึ่ง
ปลาเคิงปลาเคิง
ตัวบักใหญ่ๆหนึ่ง
แม่ก็ตัวนี้
เท่าไหร่ก็
สองแสนสามอยู่
แต่แม่นมันใหญ่กว่าตัวเฮาซื้อ
ก็ได้ก็จะสิเอา
ยังไงนะ
ตาม นะแม่ตามคนตายนี่ก็ตามมา
ไหนป่า
<laughs>
อืม
มาเลยเนี่ย ฮะ แกเอามาแต่ผมลืมแวว่าสิแวแวก่อนเอามาหน่อยอ่าแสนแสนหา นี่มันใส่ตัวนี้หน่อยนึง
ซอยในที่ยังตัวเดียว
นี่มันโลไป
เอาสองแสนก็ได้เอาน้ำเจ้า
มันไม่เห็นตัวนี้ก็แวตัวนี้ก็แน่นอน
เนาะว่าอยู่
ขายบ่ได้หกสิบ สองพวก
พวงหนึ่งเท่าไหร่เด้ พวงหนึ่งสามสิบ มันก็แซ่บอยู่ปลาน้ำของปลาเนื้ออ่อน พวกปลาหนูแล้วก็ปลานาง เสียดายปลาเคิงตัวนั้นเนาะตัวบักใหญ่หนึ่ง ลืมแว่เราก็ได้
ทั้งใหญ่ทั้งโสด
แม่นแต่ว่า ได้เงินทอนนำแม่เฒ่าแล้วบ่
ยังถามท่านกันไม่ท่าน
<laughs>
มาสามสิบห้าเอามาสามสิบห้าไปแซน
เอาไปหาพัน
ทอน
เท่าเท่าไร
ทอนหก หกสิบห้า
อ๋อ เออ เอา
เห็นบ่
จักแล้วเนาะ <laughs>
ไม่ใหญ่
เป็นยังบ่เอานี่เจ้าพัน
โอ้โอ้กูบะมาเงินทอนเด้นี่
เงินทอดเงินทอดพักไรหัน
ไปแสนอันนี้สามสิบห้า
เออใบแสนตัวนี้ใบแสน